ท่านนายกเมืองพัทยามอบหมายให้เจ้าหน้าที่สนธิกำลังลงพื้นที่จับกลุ่มคนเร่ร่อนตามจุดเสี่ยงครับสามารถจับกลุ่มได้ สิบเอ็ด ราย เจ็ด รายมีปัสสาวะสีม่วงนะครับพร้อมกับยึดอุปกรณ์การเสพยาเสพติดเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับเมืองพัทยาครับ นายวิจักรเพชรนุชนักพัฒนาการชุมชนชำนาญการสนธิกำลังร่วมกับนายพรชัยสังเอียด ปลัดอำเภอบางละมุงเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เจ้าหน้าที่อาสาสมัครตำรวจชุมชนสภ.เมืองพัทยาเจ้าหน้าที่กิจการพิเศษเมืองพัทยาเป็น ห้าสิบ คนนะไปกันลงพื้นที่ตรวจสอบแต่ละจุด เพื่อจับกุมกลุ่มบุคคลเร่ร่อน ที่สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว จับกุมได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ราย เจ็ด รายใน สิบเอ็ด รายนี้ปัสสาวะสีม่วงด้วย แล้วก็จับกุมพร้อมกับอุปกรณ์การเสพยาเสพติดนะครับทางนี้เจ้าหน้าที่ได้แบ่งกำลังไปตามจุดเสี่ยงต่างๆตามที่ประชาชนได้มีการส่งข้อมูลเข้ามาว่าพบกลุ่มคนเร่ร่อนอาศัยอยู่ส่วนใหญ่ก็เป็นตึกร้างนะฮะที่คนเร่ร่อนจะเข้าไปใช้เป็นที่อยู่อาศัยเก็บขยะเก็บของเก่าได้ก็ตามแต่และที่สำคัญใช้เป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติดเจ้าหน้าที่สามารถบุกเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ตรวจยึดอุปกรณ์การเสพยาได้ทั้งหมดและก็ควบคุมตัวได้ทั้ง สิบเอ็ด รายนะฮะการสนธิกำลังลงพื้นที่ในครั้งนี้ก็เป็นไปตามนโยบายการให้ความช่วยเหลือบุคคลไร้ที่พึ่งในเขตเมืองพัทยาเพื่อเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีลดปัญหาบุคคลเร่ร่อนให้กับเมืองท่องเที่ยวระดับโลกอย่างเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับ